สวัสดีทุกท่านครับ ช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยครับ นี่คือกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องครับ อยู่สวนที่ผมได้ตัดมา เครือใหญ่ครับ เครือนี้ 13 หวีครับ เครือนี้ครับ ลูกใหญ่ครับ 13 หวี นี่นะครับ สุกคาเครือพี่น้อง ลูกใหญ่นะครับ มาดูชมกล้วยความงามของน้ำว้ามะลิอ่อง นี่สุกแล้ว สุกคาเครือพี่น้องนะครับ ได้ตัดมาแล้วครับ ให้เบิ่งว่าลูกใหญ่ขนาดใดเนาะนะครับ ถ้าท่านไม่ดูอาจจะไม่รู้ เดี๋ยวผมมีเครื่องวัดให้ดู นี่คือ นี่ขวดเครื่องดื่ม มาวัดดูว่าใหญ่ขนาดไหน ให้ท่านได้ดู เกือบเท่านะครับนี่นะครับ เกือบเท่า เกือบเท่าขวดเนี่ย ยาวก็สูสีกัน ให้ท่านได้ดูว่ามันใหญ่ไหม นี่นะครับ ลูกใหญ่นะครับ ปากช่อง 50 ครับ 13 หวีครับ เครือนี้ สุกคาเครือ ท่านใดที่ชมคลิปอยู่ครับ อย่าลืมครับกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ช่องดุษฎีชาแนลครับ นำคลิปใหม่ๆ มาฝากท่านนะครับ นี่คือกล้วยที่สวนที่ตัดมา น้ำว้ามะลิอ่อง เตรียมส่งลูกค้าลูกใหญ่นะครับ นี่เห็นไหม ก็อย่าลืมครับกดติดตามช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ